สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ที่ราคาทองยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ ขณะที่ค่าเงินบาทก็ยังคงแข็งค่าอยู่ เราจะลงทุนกันยังไงต่อไปในแนวทางใดนะครับ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กิจชรัตน์หิรัญยศิริเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนในทองคำทุกท่านครับ เอ่อ <coughs> ต้องบอกว่าในช่วง สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำก็ปรับตัว เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตามที่ผมได้แจ้งวิเคราะห์ไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว ก็ค่อนข้างยืนยันตามนั้นในเชิงเทคนิคนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ทุกเส้นทั้งในระยะสั้นกลางและยาว ก็เรียกว่า เข้าสู่แนวโน้มขาลงแบบสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามก็จะเห็นการแกว่งของราคาที่ พยายามดันขึ้นมาจากข่าวเรื่อง Stimulus Plan หรือข่าวการที่พยายามที่จะใช้ เงินกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ข่าวนี้ก็ พูดกันมานานแล้วก็มีความคาดหวัง มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ถ้าจำกันได้เนี่ยข่าวนี้เริ่มมาตั้งแต่หนึ่งตุลา แล้วก็ ผิดหวังกันมาโดยตลอด สิ่งที่สำคัญที่เข้ามาแล้วกดดันราคาทองคำณขณะนี้ กลายเป็นเรื่องข่าวของ วัคซีนโคโรนา ไม่ว่าจะจากบริษัทไฟเซอร์ บริษัทโมเดอร์นา แล้วก็ผมยังเชื่อว่าภายในอาทิตย์หน้า ก็จะมีบริษัทต่างๆที่ประสบความสำเร็จ ในการทดลองวัคซีนแล้วออกมาใช้เรื่อยๆ พูดง่ายๆว่า ตอนนี้ดูแล้วข่าวร้ายดูจะเป็นสิ่งที่ นักลงทุนเข้ารับมากกว่าที่จะเป็นข่าวดี ข่าวร้ายดูแล้วเหมือนจะเข้ารับมากกว่าจะเป็นข่าวดี ก็จะกดดัน ทิศทางของราคาทองคำ เป็นแนวโน้มขาลงครับ ที่ต้องพูดอย่างนั้นก็เพราะว่า เอส พี ดี อาร์ เอง ก็ทำการขายทองคำมากเป็นประวัติการณ์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ไม่ใช่พฤศจิกายนที่ผ่านมาคือเดือนนี้แหละครับ เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ย เอส พี ดี อาร์ ขาย ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณ สามสิบแปด ตัน เพิ่งจะมาซื้อกลับเมื่อวันศุกร์เนี่ยสองตันนิดหน่อย ก็ต้องจับตานะครับเพราะว่าทองคำถ้า ผมใช้คำว่าถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเดิมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ มีโอกาสลงลึกครับถ้าหลุดหนึ่งแปดห้าศูนย์ มีโอกาสลงลึกไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กลางๆต้องบอกว่ามีโอกาสอย่างนั้นกันแล้วกัน ก็ ยังคงย้ำนะครับว่า ทองคำนั้น ยังน่าลงทุนแต่มีการแกว่ง การแกว่งของทองคำเนี่ย นักลงทุนจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้อง บริหารจัดการเรื่องความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ leverage ให้น้อยนะครับซึ่งผมพูดบ่อยมากว่าการ leverage ให้น้อยที่สุด ไม่เกิน สองสาม เท่าเนี่ย จะมีความเสี่ยงในระดับ ไม่มากนักนะครับ แล้วลงทุนที่ leverage มากกว่าสามเท่าขึ้นไปเนี่ย ผมว่าท่าน จะมีความเสี่ยงสูง ท่านจะเห็นได้ว่าทองคำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแกว่ง ตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเหรียญเนี่ยพบได้บ่อยมาก แล้วเราก็พบมาแล้วหนึ่งร้อยสิบเหรียญในวันเดียวในวันจันทร์สองวันที่แล้วที่ไฟเซอร์ประกาศ เรื่องวัคซีน ก็ จะเห็นได้ว่าโลกยุคใหม่ของการลงทุนเนี่ยมันเป็นโลกของดิจิทัล เป็นโลกของออนไลน์ ฉะนั้นราคาจะมีการเหวี่ยงกระชาก กระชากขึ้นกระชากลงเหวี่ยงเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เรา พบเห็นเป็นประจำแล้วนะครับช่วงนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าเป็นเรื่องที่ เราเองก็จะต้อง บริหารจัดการความเสี่ยงให้ได้ครับเพราะว่าการที่จะตั้ง stop loss ไว้ล่วงหน้าเลย ดูจะเป็นสิ่งที่จำเป็น การที่จะตั้ง target price คือจุดที่เราจะออก ไว้ล่วงหน้า ก็เป็นสิ่งที่ น่าจะทำนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงเราก็จะมีความรู้สึก ลังเลที่จะตัดสินใจ พยายามเอาชนะการลงทุนให้ได้และท่านก็จะสามารถ ใช้การลงทุนเนี่ยเป็นอาชีพจริงๆได้เลย แต่แน่นอนถ้าท่านไปเลเวลเยอะๆมันก็ลำบากตั้งแต่ต้นมือ ในสัปดาห์นี้ผมยังคาดว่าราคาเนี่ย มีโอกาสลงไปทดสอบด้านล่างที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ นะฮะท่านต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็อย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ย ก็ ผมว่าต้อง ต้องระมัดระวัง แต่หลุดแรกผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดเลย น่าจะมี rebound อันนี้ก็ต้อง จับตาดูกันนะครับ แนวต้านด้านบนดูจะแข็งแกร่งมากคือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ดูจะผ่านได้ยาก แต่ ก็ ย้ำเลยนะครับว่า ท่านมีสถานะรองอยู่เยอะ ควรจะลดสถานะบ้างหรือ ใช้ stop loss เพื่อควบคุมความเสี่ยงครับ ต้องใช้บ้างนะครับเพื่อควบคุมความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ก็จะ อยู่ในสภาวะที่ถูกกระทำอยู่เรื่อยๆ ก็หวังใจว่านักลงทุน จะเข้าใจถึงระบบการลงทุนที่ดีนะครับเราก็จะสามารถ ควบคุมและป้องกันความเสี่ยงท่านได้การลงทุนในทองคำ ยังถือว่าน่าสนใจมากนะครับ การลงทุนที่เงินเย็นๆที่ เอ่อเป็นลักษณะ หนีจากเรื่องเซฟวิ่ง มาอยู่ในทองคำผมคิดว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดขาดทุนถ้าเป็นนักลงทุนที่เงินเย็นเงินเย็นนี้นี่คือซื้อไปทองคำแท่งทิ้งไว้เลยนะ เอ่อท่านก็ ยังสามารถรอได้ ผมยังคิดว่า ปีหน้าก็น่าจะมีโอกาสเห็นที่ระดับเดิมบริเวณ สามหมื่น ปีหน้านะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าแรงกดดันตอนนี้ มีสูงมากนะครับขึ้นกับว่า ทองคำจะยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ได้หรือไม่แค่ไหน นะครับถ้ารอ stimulus plan เข้ามา แล้วยังยืนอยู่เหนือได้ก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปก่อน แต่ตอนนี้การลงทุนก็ยอมมาเป็นการเล่นตามการแกว่ง การลงทุนเป็นการเล่นตามการแกว่ง เป็นทั้งจังหวะและโอกาส แต่เราก็ต้องบริหารความเสี่ยงในวิกฤตที่อาจจะแกว่งเข้ามา MTS Gold แม่ทองสุกเราพัฒนา อย่างมากนะครับทั้งระบบการซื้อขาย เราย้ำว่าทุกระบบของแม่ทองสุก MTS Gold นั้น เป็นระบบที่โปร่งใส แล้วก็สะดวกในการซื้อขายกับนักลงทุน เรามีการบริหารความเสี่ยงนักลงทุน เพื่อที่จะปิดความเสี่ยง ในกรณีที่ท่าน ขาดทุน มากๆจนไม่สามารถเติมเงินได้ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนในโลกยุคใหม่คือ การรู้จัก ปรับ mindset ของตนเองเพื่อ บริหารความเสี่ยงให้ได้นะครับ การจะทนรอทนนู่นทนนี่เนี่ย ไม่เหมาะสำหรับการลงทุนในโลกยุคปัจจุบันแล้ว การลงทุนในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย เหมาะสำหรับการที่จะเข้าเร็วออกเร็ว บริหารความเสี่ยงให้ดี นะครับแล้วไม่เลเวลเลจเยอะนัก การที่เราสามารถทำกำไรได้เรื่อยๆ ดีกว่าการที่เราจะไปขาดทุนไม้ใหญ่ๆ จนเราไม่ไหว ฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่าน MTS Gold แม่ทองสุก เรามีคำตอบ ในทุกสถานะของการลงทุนในทองคำรวมทั้งในตลาด COMEX หรือท่านที่สนใจ ที่อยากจะนำเงินไปลงทุนต่างประเทศ จะเป็นทองคำ หรือในสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆในตลาด COMEX MTS Gold แม่ทองสุกตอบโจทย์ได้นะครับติดต่อได้ ทาง Marketing เรา ทางทุกสื่อทางโซเชียล Facebook Line YouTube เว็บไซต์ของ MTS Gold เอง หวังใจว่าจะได้รับท่านใช้ท่านนักลงทุน อย่างมั่นคงตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับผมก็โดยสรุปภาพรวมนะครับก็ ทิศทางโดยรวมของราคาทองคำเองก็ยังถือว่าอยู่ในแนวโน้มของกรอบขาลงนะครับเห็นว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังสามารถจะยืนอยู่เหนือกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับก็แนวรับสำคัญจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับส่วนแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งก็จะอยู่ที่กรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับก็ยังคงต้องเอ่อระมัดระวังในการลงทุนในช่วงนี้นะครับแล้วก็ลงทุนในในทิศทางโดยในภาพตามกรอบที่ทางคุณหมอได้วิเคราะห์ไปนะครับแล้วก็โดยภาพรวมอย่าลืมเรื่องของการการบริหารพอร์ตการลงทุนการที่ไม่ใช้ leverage มากเกินมากเกินไปนะครับหรือในขณะที่ของในส่วนของคนที่ถือสถานะรองก็อย่าลืมมี stop loss ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ฝากไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็เราจะมาติดตามรายการ Smart Gold by MTS Gold ได้ใหม่นะครับในต้นสัปดาห์หน้านะครับในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ